รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อ นางอัจฉราภรณ์ นามสกุล บัวนวล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง รับเงินเดือนในอันดับคศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ SWOT Analysis และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับคณะครูในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความเหมาะสม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ บริบท จุดเน้น ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สื่อ แหล่งเรียนรู้ และเครื่องมือวัดผลประเมินผลให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษามีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกับคณะครูในการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดระบบการบริหารข้อมูลสารสนเทศ และจัดทำแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนมีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีนวัตกรรม เอ บี แอล ไอ เอ็น Model สู่การจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูผู้สอน มีการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษา มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ท้องถิ่น และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community ผู้บริหารสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารแบบมีส่วนร่วม เอ บี แอล ไอ เอ็น Model สู่การจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดจุดเน้นและนโยบายให้สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning โดยบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง โดยให้สถานศึกษาร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมกันจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง พบว่าครูมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนยังไม่หลากหลาย ครูบางส่วนยังขาดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และขาดการบูรณาการจัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ดังนั้น จากหลักการ แนวคิด และสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษาจึงได้มีการพัฒนานวัตกรรม การบริหารแบบมีส่วนร่วม เอ บี แอล ไอ เอ็น Model สู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง โดยโรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนให้ครูมีการจัดการเรียนการสอนในเชิงการบูรณาการ ให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล นวัตกรรม การบริหารแบบมีส่วนร่วม เอ บี แอล ไอ เอ็น Model สู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง โดยได้พัฒนามาจากหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และหลักการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยควบคุมคุณภาพด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ A Achievement Motivation การมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน B Best Practice การปฏิบัติที่ดี L Learning Organization การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ I Integrated Management การบริหารงานแบบบูรณาการ N Networks ประสานเครือข่ายความร่วมมือ ขั้นที่หนึ่ง P Plan การวางแผน การประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน ซึ่งผู้บริหารสถานศึกษามีการสรรหาคัดเลือกบุคคลที่มีศักยภาพ และมีการมอบหมายงานให้รับผิดชอบที่ตรงกับความสามารถและมาตรฐานตำแหน่งของครู และยึดความถนัด ขั้นที่สอง D ดู การปฏิบัติตามแผน การบริหารจัดการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามาบริหารจัดการร่วมกัน โดยยึดระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อบังคับ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ขั้นที่สาม C Check การตรวจสอบ การตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน การบริหารแบบมีส่วนร่วม เอ บี แอล ไอ เอ็น Model สู่การจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ของโรงเรียนอนุบาลนางแลบ้านทุ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะทำการวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนา ขั้นที่สี่ A Act การปรับปรุงการดำเนินงาน การวิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงาน นำเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา นำไปสู่การเสริมสร้างเครือข่าย การประชาสัมพันธ์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ในกลุ่มโรงเรียน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง และนอกเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนถึงบุคคลทั่วไปที่สนใจ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง ครูร้อยละแปดสิบ สามารถออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ แหล่งเรียนรู้กับรายวิชาต่างๆ ได้อย่างหลากหลายตามบริบทและความพร้อมของโรงเรียน สอง ครูร้อยละแปดสิบ จัดการเรียนการสอนในเชิงการบูรณาการ ให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ สาม นักเรียนร้อยละแปดสิบ ได้เรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นกับรายวิชาต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย สามจุดสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูมีการจัดการเรียนการสอนในเชิงของการบูรณาการ ให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน สอง สถานศึกษาร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมกันจัดการเรียนการสอน โดยใช้แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย